ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงไลฟ์สดทั้งวันเลยเนี่ยกูไปทำงานเออกูไปกินข้าวกลับมาแล้วมึงยังนั่งไลฟ์อยู่เลยอย่างเงี้ยหนูบอกว่ามันสนุกดีจนวันหนึ่งหนูไลฟ์สดตอนกลางคืนมีลูกค้าบอกว่าพี่คะใครอยู่ข้างหลังพี่หนูบอกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วก็ยังยังไม่หยุดนะใครอยู่ข้างหลังอ่ะหนูด่าเลยทีเนี้ยหนูด่าเป็นภาษาใต้เลยแม่เป็นนี่ลอกพี่เป็นอยู่ฮะนี่แม่คนขายของนี่แม่ไฟดับบุ๊บอยากให้ทุกคนน่ะคิดแล้วทำเลยกำไรตัวละแปดสิบบาทหนูก็เก็บแปดสิบนี่แหละถ้าเก็บไปเรื่อยๆโอ้โหมันก็ได้แปดล้านอ่ะ กังกูไป อ่า <laughs> อ๋อยังยัง อ๋อยังไม่ซื้อกูอีก <laughs>
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Variety ก่อนนอนกับเรื่องจริง Night Life ครับพบกันประจำทุกคืนวันเสาร์แบบนี้สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นเองคุณผู้ชมครับในช่วงที่สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นตอนนี้เราจึงจะได้เห็นรอยยิ้มได้ยินเสียงหัวเราะจากหลายๆคนเลยนะครับหลังจากที่เครียดกันมานานหลายปีแต่ถึงกระนั้นเราก็จะไม่ลืมบทเรียนชีวิตจากวิกฤตที่ผ่านมาที่ก็สอนให้เราเนี่ยปรับตัวและไม่ประมาทในการใช้ชีวิตยังแขกรับเชิญของผมในค่ำคืนนี้นะครับเธอพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสข้ามผ่านปัญหามาได้อย่างสวยงามเธอทำยังไงคืนนี้เราจะพูดคุยกับเธอกันครับแต่ก่อนจะเชิญเธอออกมาเนี่ยเธอขอนะบอกว่าขอจำลองรายการเนี่ยเป็นเวทีนางงามนิดนึงเพราะเธอเป็นนักแสดงเป็นตลกเป็นพิธีกรเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เจ้าตัวบอกเลยว่าฉันสวยที่สุด Ladies and gentlemen เรื่องจริงในไลฟ์ขอต้อนรับภัทรวดี ปิ่นทอง
Cause I'm a legend.
Legend. I'll be here till the end. 'Cause I'm a legend. Yeah, I'm a legend. You do the walk, do the talk, that don't move like me.
อ๋อไม่เอาลมเย็นเหรอคะ มันร้อนค่ะ
Try to rock, please just stop. Doesn't feel like me. 'Cause I'm a legend. I'll be here till the end.
จ่อเข้ามาที่ปากค่ะ จ่อเข้ามาที่ปากค่ะ
'Cause I'm a legend. Yeah, I'm a legend. I'll tell you how it's gonna go.
ภัทรวดี
You know, I'm speak English.
ภัทรวดี pick a question.
Thank you.
How many? ภัทรวดี if you can choose one plastic surgery anywhere in the body, what would that be?
Thank you. I get the voice sing everything, the voice is everything beautiful.
เออ
Light and the phone can stand at the table.
เอ อ
Get the boy can land everything. Uh, begin at the phone thing.
เออ
I can show you at the phone can handking.
อ๋อ
Peace time and the boy is show we can go round and handking. Peace time and the boy get a four and the sing and
พอเถอะพอเถอะโอ๊ยนี่ก็เล่นจริงๆเลยคือต้องบอกนะครับว่าหนูเล็กเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ต้องมาพร้อมกับความฮานั่นเองไงคือนี่เราก็เลยจำลองเวทีของเราเนี่ยเป็นเวทีนางงามให้ซะหน่อยปกติเล่นมุกนางงามบ่อยไหม
ไม่ค่อยเล่นค่ะเพราะว่ามันเรื่องจริงแล้วก็คือแบบเราเป็นนางงามเลยอะคือแบบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เดินสับขากับลูกตลอดเลยนะ
ถามจริงๆวันนี้หนูเล็กมาสวยมาก
โอ้ย
เส้นทางที่มันไกลไหมควรจะสวยได้ขนาดนี้
ประมาณสามพันร้อยแบบหลายร้อยกิโล
จริงเหรอ
ล้อเล่น
เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนทีมงานขอดูภาพในอดีตหน่อยสิ
นี่
เฮ้ย
ตอนนั้นห้าสิบโล
เฮ้ย
น้ำหนักห้าสิบ
ผู้หญิงคนนี้คุณเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน
ต้องมีอีกรูปหนึ่งนะมีรูปเดียวเหรอคะอีกรูปหนึ่งจะว้าวกว่านี้นะพี่พีเคแบบโอ้ยแบบอยากจะไปเลิกกับน้องเลยอะ
แกนี่ก็กล้าดีนะ
อยากจะไปเลิกกับโยเลยแหละ
คุณผู้ชมไม่เฉพาะเรื่องความสวยที่มาไกลแต่เส้นทางชีวิตเธอก็มาไกลเช่นเดียวกันนะจะเป็นยังไงเชิญนั่งครับเรามาพูดคุยกับนักแสดงตลกหญิงที่ขยันที่สุดในยุคนี้กันดีกว่าไอ้อย่างไอ้ไอ้มุกภาษาอังกฤษดำน้ำเนี่ยมันมาจากไหน
มันมาหนูหนูจำไม่ได้เลยเหมือนกันมันนานมากนะคะ
อืม
คืออยู่ๆแล้วเหมือนหนูพูดมั่วๆไปอ่ะ
อืม
พูดมั่วๆไปเรื่อยๆเหมือนดูพี่อะไรสักอย่างมาหนูจำไม่ได้แล้วอยู่ๆหนูพูดมั่วไปแบบเนี้ยพอพูดมั่วไปเขาขำ
เออ
ก็เลยกลายเป็นพูดไปเรื่อยเลยค่ะ
ก็เลยเป็นมุกของเรา
ใช่
เคยใช้ภาษาแบบนี้กับฝรั่งจริงๆไหม
เคยค่ะ
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าเออเออเหมือนเขาพูดภาษาอังกฤษว่าแบบอะไรนะอีนี่พูดอะไรนะอะไร <laughs> แล้วก็หัวเราะหนูบอกแหมไม่ใช่ฝรั่งจริงอะสิอะไรเงี้ย
อ่ะเป็นมุกที่หลายคนชอบให้หนูเล็กเล่นนะครับแต่ว่าจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่หนูเล็กจะไม่เล่นมุกนี้เด็ดขาดคนคนนั้นคือใคร
ใช่ค่ะ น้องวินเลยค่ะลูกชาย
อ่าทำไมอ่ะ
ไม่ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกับแบบนี้กับเขาเลยอ่ะกลัวว่าเขาอ่ะจะไปแบบไปจำแบบผิดๆแบบเราอ่ะเพราะว่าตอนนี้คือหนูส่งให้เขาเรียนเรียนอินเตอร์พี่
เรียนจริงๆ
ใช้เรียนจริงๆซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดมั่วแล้วถ้าเกิดเขาไปพูดกับเพื่อนมั่วๆแบบนี้โอ้โหแม่อายเลยนะ
เอาแต่มันจะน่ารักไหมถ้าเกิดแม่เล่นด้วยแล้วลูกก็เล่นภาษาอวตารกับเราได้อย่างเงี้ย
มีคือหนูไม่ได้สอนแต่อยู่ๆทำไมเขามาพูดแบบนี้กับหนูอ่ะเขาเวลาหนูถามว่าวิน
เออ เออ
กินข้าวหรือยังเนี่ยทำไมถึงไม่กินข้าวเขาบอกซีพอแค่แพนหนูบอกฮะอะไรอะ
<laughs>
ชูพอแคหนูบอกอะไรวิน something ปกโกยเก่งปงปง <laughs> ไอ้พ่อเขา
ก็น่ารักดีออกอ่ะ
พ่อเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ไม่ต้องสอนหรอกมันอยู่ในสายเลือด <laughs> ตอนนี้สามขวบค่ะ
จริงตอนนี้วินกี่ขวบแล้ว โอ้หน้าเหมือนใคร
ให้คนดูก็บอกว่าบางคนก็เหมือนพ่อบางคนก็เหมือนแม่แต่ถ้าเกิดว่าถามเขาว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนพ่อเขาไม่อยากเหมือนแม่
อืม อืม ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาอยากหล่อเหมือนพ่อเขาบอกแบบนี้
อ๋อนิสัยเหมือนใคร
นิสัยโอ้ยเหมือนแม่ทุกอย่าง
อืม
เหมือนมากเลยค่ะแต่เป็นอะไรที่หนูแบบไม่อยากให้ลูกเหมือนหนูสักอย่างเลยอะพี่
ทำไมอ่ะ
หนูเป็นคนใจร้อนอะแล้วหนูเป็นคนพูดห้วนอะคือมันไม่ดีเลยคือแม่ไม่มีไม่มีเรื่องที่ดีๆสักเท่าไหร่อะพ่อมีมากกว่าทำไมไม่ติดพ่อ
อ๋อ คือถ้าเกิดเลือกได้อยากให้ลูกใจเย็น
ใช่อยากให้ลูกใจเย็นแล้วก็อยากให้ลูกพูดเพราะ
อืม
ไม่อยากให้ห้วน
อืม
แต่ตอนนี้เขาเริ่มเริ่มพูดห้วนอะ
แล้วเขาพูดเก่งไหม
พูดเก่งมากค่ะพี่แล้วมีเหตุผลมากสมมุติว่าหนูพูดอะไรแล้วแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
เขาเถียงเลยเขาค้านเลยบอกแม่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แม่ฟังวินนะมันไม่ใช่นะครับ วินว่าแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะครับเด็กสามขวบอะพี่
อืม
หนูงงมากแล้วก็เหมือนภาษาอังกฤษเหมือนกันถ้าหนูหนูแกล้งอะเหมือนเหมือนปูอะ หนูบอกว่ามันคืออะไรนะเขาบอกมันภาษาอังกฤษอะไร
ครับ
ฮะ
ครับ
เออหนูก็จะบอกว่าแคบ
อืม
เขาบอกมันไม่ใช่แม่มันไม่ใช่
แล้วเขาว่าไง
เขาก็พูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษแคบแคบอะไรอย่างเนี้ยเออคือเขาจะจะมีเหตุผลมาก
อ๋อเหรอ เออ งั้นแสดงว่าเขาได้ความพูดเก่งจากแม่
หนูว่าพูดจากพ่อเพราะจริงๆแล้วพ่อพูดเก่งกว่าแม่
จริงเหรอ
แม่เนี่ยถ้าอยู่บ้านหรือชีวิตประจำตุประจำวันเนี่ยแม่ไม่พูดเลยแม่จะทำแต่งานแล้วก็คิดหัวสมองคิดแล้วปากก็หยุด
อืม
แต่พ่อพูดทั้งวัน
อ๋ออ๋อแสดงว่าหน้าจอกับหลังจอของของหนูเล็กนี่ต่างกันเลย
คือหน้ามือหลังมือเลยค่ะ ถ้าหนูอยู่บ้านอยู่คนเดียวหนูไม่พูดกับใครเลยเพราะมันอยู่ในนี้หมดแล้วอยู่ในหัวว่าหนูจะทำอะไรหนูคิดอะไรอย่างเงี้ยจะไม่พูด
เหรอพอไฟสองหน้าปุ๊บกล้องมา
ก็คุยได้
โอ้โห นี่สามขวบเนี่ย มีวีรกรรมความทะเลนของลูกไหม
คือวินอ่ะหนูงงมากเลยเขาชอบทะลึ่งอ่ะ
อืม
ยืนเวลายืนอ๋อพอเดินมาปุ๊บออกจากห้องน้ำแม่ เต็มแต่เต็มแต่แต่ ไม่รู้ไปเอามาจากไหน
พ่อ
ไม่รู้เลยค่ะแต่พ่อไม่เคยทำให้เห็นทะลึ่งมาก
น่ารัก
ทะลึ่งสุดอะเนี่ยดูดูท่าเขาล่ะ
เออเออแต่รักใช่ไหมล่ะ
รักมาก
เพราะว่าเนี่ยเอาแค่พูดถึงลูกแค่สองคำถามแรกถึงลูกปุ๊บอะตาสว่างวิ้งวิ่งกันมาเลยอะ
<laughs> มีความสุขมากๆค่ะ
อ่ะแต่เขาก็เลี้ยงยากเรื่องการกินเหรอ
ยากมากค่ะพี่เรื่องการกินแพ้แป้งสาลีแพ้ถั่วแพ้ไข่แพ้กล้วยแพ้ปลาแซลมอน
ทำไมอะ อาจำหน้านี้เคยได้ยิน
แพ้ทุกอย่าง
มีแต่ของดีทั้งนั้นเลย
ของดีที่มีทำให้สมองดีอ่ะไข่อย่างเงี้ยนมวัวอย่างเงี้ย
เออ แพ้หมดเลย
แพ้ทุกอย่างแม้กระทั่งกล้วยเพิ่งจะได้มาเพิ่งยังไม่กินเลยกล้วยยังไม่ได้กินเลยแต่เพิ่งจะได้มากินไข่เมื่อเนี่ยแหละเมื่อเดือนเอ่อมีนา
อืม อย่างนี้ไม่รักษาได้ไหมมันมีแบบยาที่หมอ
ไม่ได้รักษาไม่ได้เลยหนูพาไปหลายหมอมากเขาก็บอกว่าไม่ได้
อืม
หนักเข้าไปอีกคือกินอะไรไม่ได้นอกจากปลาสลิดทอด
อ้าวแล้วแล้วตอนนี้ทุกวันเขากินอะไร
ทุกวันนี้คือเริ่มดีขึ้นมากแป้งสาลีหายแล้ว
อืม
ถั่วก็หายนมก็หายทุกอย่างหายหมดแล้วค่ะดีมากหนูดีใจหนูร้องไห้เลยนะคะ
เหรอ
วันนั้นที่เขากินได้ทุกอย่างถ้าเกิดว่าเขาเริ่มหายแพ้หนูสังเกตได้นะเขาอยากกิน
เขาจะบอกแม่อยากกินแซลมอนอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าแม่น้องวินอยากกินขนมปังอ่ะบอกแต่น้องวินแพ้แต่น้องวินว่าน้องวินหายแล้วพอหนูให้กินหายพี่หนูร้องไห้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วที่หายนี่คือจากยาหมอหรือว่าหายเอง
อ่าภูมิเขาเรียกภูมิคุ้มกันของเด็กอ่ะเริ่มแบบเหมือนสร้างดีขึ้นใช่
อืมอืมมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมอืมอ่ะอีกสิ่งเรื่องนะครับที่ต้องพูดถึงในเรื่องการเลี้ยงลูกอ่ะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดแหละเลือกโรงเรียนที่ดีโรงเรียนนานาชาติตัวเลขค่าเทอมไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าหลานพี่ก็เข้านะเข้าใจเลยว่าเท่าไหร่
ค่ะ เออ
เรามีพร้อมไหมตรงนี้
ตอนแรกอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เรียนนานาชาติแต่อยากจะให้เขาเนี่ยได้มีภาษาก็คือมันมีโรงเรียนที่สองภาษาราคาไม่ได้แรงก็มีไปหมดแล้วทุกที่เอ่อทั้งไกลและใกล้ก็ไปหมดแต่ติดอยู่อย่างเดียวเลย
อืม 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 ว่า
เขาไม่รับเด็กที่แพ้เขาไม่สามารถดูแลได้
อ๋อ
อ่าเราก็มีแค่อย่างเดียวก็คือ ต้องเลือกที่ที่มันที่เขาดูแลเราได้
อืมแต่มันก็มาพร้อมกับค่าเทอมที่แพงขึ้น
ใช่ตรงเนี้ยอ่าหนูก็มีเงินเก็บให้เขาไว้บ้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแบบเครียดไม่ได้รู้สึกเครียดแต่ต่อไปก็ต้องเก็บมากขึ้นกว่าเดิม
อืม ทุ่มทุ่มสุดตัวเลยไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนแรกอาจจะมีลูกอีกหนึ่งคนแต่ก็คือไม่เอาแล้ว
อ้าว
เพราะคิดว่าเราไม่น่าจะมีเงินส่งให้ลูกเรียนได้ถ้าเกิดว่ามีสองคน
เหรอ
ก็เลยเต็มที่กับเขา
ก็เลยคิดว่าคนเดียวเอาให้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
เขาเติมเต็มชีวิตเราขนาดไหน
โอ้โหเติมเต็มมากค่ะพี่เมื่อก่อนจากที่แบบหนูสมองอะไร้สาระมากคิดนู่นคิดนี่คิดไปเรื่อยคิดมั่วขี้น้อยใจทุกอย่างถ้าสมมุติเหมือนกับเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนไม่คุยด้วยหรือว่าเพื่อนไม่โทรหาหนูก็เครียดหนูก็โกรธแล้วอะหนูคิดว่าเขาไม่รักเราอะสมมุติอย่างเงี้ยเราคุยกันเงี้ยแล้ววันหนึ่งหนูไม่สบายอะพี่ไม่โทรมาหาหนูเลยอะหนูบล็อกไลน์พี่เลยนะหนูรู้สึกว่าพี่ไม่ได้รักหนูจริง
อืม อืม จริงเหรอ
ใช่หนูเป็นแบบนี้เลยอะแต่จากความน้อยใจหรือทุกอย่างที่มันไม่ดีที่มันแย่ๆในตัวหนูอะพอมีวินมันหายหมดเลย
ว้าว
มันหายออกไปเลยหนูเหลือเชื่อมากนะคะหนูสามารถตัดทุกอย่างออกไปได้ด้วยคำว่าไม่เป็นไรเพราะเรามีวินอยู่แล้วตอนนี้คือหายเลยนะ
อืม อืม
ไม่รู้สึกอะไรกับใครเลยอะ
ไม่โกรธแม่อะไรเลย
ไม่โกรธคือมันมันมันเหมือนกลายเป็นคนใหม่เลยอะ
อืมนอกจากให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยนะเจ้าตัวเล็กเนี่ยช่วยแม่ขายของ
ใช่
ขายขายอะไรบ้าง
เขาช่วยขายหอยลายกรอบ
อ๋อเหรอ
หอยหอยลายกรอบแกงไตปลาเขาช่วยขายเสื้อยืดแม่ก็เขาขาย
อ่า
ของพี่ลูกของแม่ กำลังจะส่งเลยรอรับเลยครับ คุณลูกค้าล่ะครับ บ๊ายบาย
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขามารีวิวหอยลายกรอบหนูก็ถามว่าวินเป็นยังไงอร่อยไหมคือเขาเดินมาก่อนเลยแม่อยากกินหอยลายกรอบอ่ะอุ๊ยแม่กำลังไลฟ์สดขายหน่อยสิ
เออ
ของแม่อร่อยไหมเขาบอกอร่อยมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะเอาไปให้หมากินด้วย
<laughs>
<laughs> เขาจะนั่งกินแล้วก็ให้หมากินเขารีวิวแบบนี้
โอ้ย ยอดยอดขายพุ่งเลยสิ
พุ่งค่ะขายดีมากเขาซื้อไปให้หมากินกัน
<laughs> ไม่ใช่ของคนกินแต่ว่าลูกใจดี
ใช่มันอร่อยมากพี่เขาบอกว่ามันอร่อยมากแล้วมันกรอบเออเขาก็นั่งรีวิวของเขาช่วยขายของได้
อืม วางอนาคตเขาไว้ยังไง
หนูอยากให้ลูกเป็นนักธุรกิจหนูอยากให้ลูกเป็นนักขายอายุสิบขวบวินจะต้องมีสินค้าของลูกหนึ่งอย่างอะไรก็ได้แล้วแต่
โอ้โห
คือเพราะเขารู้เรื่องแล้วแล้วเขาก็แบบรีวิวได้อะเหมือนขนมปังป้าปุ้ยเขาอะเขารีวิวซะแบบโอ้โหป้าปุ้ยขายดีเลยอะเขารีวิวได้ดีมาก
อืมอืม เอาแล้วมองไหมว่าในอนาคตหลังจากที่เขาจบแล้วอยากเขาไปทำอะไรอาชีพไหนที่มันอยู่ในใจเรา
ไม่มีเลยค่ะในใจก็คือค้าขายอย่างเดียวอะแต่ถ้าเขาชอบแบบไหนก็คือไปตามนั้น
อืม อืม
ไม่ไม่ได้บังคับลูกเลย
เป็นแม่ที่ห่วงลูกไหม
มาก
อนาคตถ้าวันหนึ่งจูงผู้หญิงมาแม่แฟนวิน
อันอันนั้นน่ะยังนึกไม่ถึงแต่ว่าแค่ทุกวันนี้ห่างไม่ได้เลยอ่ะคือเหมือนเวลาเลิกงานแล้วจะแวะไปนวดสักนิดนึงแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะแม่เหนื่อยมากอ่ะก็แวะไม่ได้ใจมันแบบอยากไปหาลูกร่างกายเหมือนอยากจะนอนแต่หนูไม่เคยนอนกลางวันเลยเพราะอยากอยู่กับลูก
อืม อืม
ตื่นเช้ามาหนูนอนตีสองแล้วตื่นตีห้า ต้องไปส่งลูกโรงเรียนทำข้าวอะไรเงี้ยก็คือหนูก็ยอมแฟนก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองบอกไม่ต้องอยากไปส่งอยากไปส่งเขาเพราะว่าเวลาไปส่งเขามันมีความสุขมากเวลานั่งคุยไปด้วยกันเขาคุยแบบพี่ขำมากอ่ะ
อ๋อ อืม
เขาบอกว่าแม่วินอ่ะไม่อยากคาดเข็มขัดเลยนะ เนี่ยแล้วแม่มาบังคับให้วินคาดอ่ะ
อืม
แล้วบอกว่าอ้าวแล้วถ้าวินไม่คาดแล้ววินจะทำไงวินขอใส่หมวกกันน็อกได้ไหม <laughs> คือมันตลกอ่ะพี่
<laughs> เออ เข้าใจ
มีความสุขมาก
อย่างนี้ใครก็อยากอยู่ด้วย
อืม
ตอนนี้นะครับน้องวินถือเป็นเพียงผู้ช่วยตัวน้อยนะแต่บ้านนี้มีอีกหนึ่งผู้ช่วยคนสำคัญซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมีแอบน้อยใจเรื่องการบ้านจะติดเรทไหมติดตามช่วงหน้านะครับ <laughs> รวมถึงที่มาของความสำเร็จจากอาชีพแม่ค้าทั้งบ้านทั้งรถจนล่าสุดนี่ปอร์เช่ป้ายแดงจ้าสักครู่เดียวช่วยเรื่องจริงในไลฟ์ครับ
ตั้งแต่มีลูกอ่ะจนคลอดหนึ่งขวบเขาไม่กล้าแตะเลยเขากลัวลูกอ่ะจะหัวบุบจนวันหนึ่งเขาก็เข้ามาเลยบอกว่าสวัสดีครับ
อืม
พอจะมีเวลาให้ผมสักห้านาทีไหม <laughs>
เรื่องจริง Night Life